Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ Diamond นะครับ Diamond The Cat Coin นะครับ หรือตัวย่อคือ DMTC อันนี้อยู่ในเครือข่ายของ SOL นะครับ คุณสามารถซื้อได้สองที่ หนึ่งคือ Raydium สองคือ Bird Eye นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณสนใจในการซื้อนะ ผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มเอาไว้นะครับ เป็นกลุ่ม โอ เค เอ็กซ์ นะครับ เข้าไปที่กลุ่ม โอ เค เอ็กซ์ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานผมหรือเพื่อนผมไปตอบให้นะครับ ในการในการซื้อขายเหรียญนี้นะครับ เพราะว่าปีนี้เป็นปีของ SOL จริงๆ SOL ย่อมาเยอะนะครับ แล้วดีไม่ดีจะย่ออีกนะ ตอนนี้ลงไปถึง หนึ่งร้อยสิบ แล้วมั้งนะครับ ก็น่าจะลงอีกเลยนะครับ ก็ดูแนวโน้มเอาละกันนะครับ ฉะนั้นเหรียญนี้เป็นเหรียญต้นน้ำแล้วก็เป็นเหรียญมีม สิ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือเรื่องของข้อมูล ตอนนี้มีทั้งเว็บไซต์ Twitter Telegram เรียบร้อยนะครับ Telegram เนี่ยน่าจะเป็นฝั่งของอเมริกันนะครับ หรือฝั่งของอเมริกาก็ อันนี้จะสะดวกสุด มันจะใกล้ชิดทีมงานที่สุดแหละนะครับ Twitter ก็ดูดูความเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เว็บไซต์นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ศูนย์ สี่ ตัว หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ซึ่งอุปทานเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณพันล้าน พอๆกับวิฟเลยนะครับ หรือ Dog with Have นะครับ ผมขอกาวแล้วกันนะครับ ขอสักสิบดอลลาร์ในตลาดขากระทิงครั้งนี้ แต่ผมต้องย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ลงทุนแบบพอหอมปากหอมคอพอนะครับ เพราะมันเป็นเหรียญมีมนะ แต่ก็อยากให้ทุกคนได้รับข้อมูลตรงนี้นะครับ price ของ SOL เนี่ยคือ ศูนย์หก ตัว หนึ่งพันสามร้อยแปด SOL นะครับ Liquidity ประมาณ หมื่น นะครับ แล้วก็ เอฟ ดี วี ประมาณ หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ Market Cap ประมาณ หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์นะครับ ถือเป็นต้นน้ำสุดเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ Volume ประมาณ เก้าร้อยสิบสี่ ดอลนะครับ Marker ประมาณ หก นะครับ ช่วงนี้ก็ Buyer ก็มีนะครับ แล้วก็ ที เอ็กซ์ เอ็น เอส ก็ประมาณ สิบเก้า นะครับ ก็ข้อมูลเนี่ย น่าจะประมาณนี้นะ คือ ต้องลองดูอะนะครับ มันเป็นต้นน้ำอะ จะว่าอะไรมากก็ไม่ได้นะครับ ลองแบบพอพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับ แล้วถ้าเกิดจะซื้อเนี่ย ก็ต้องใช้เหรียญ Solana น่าจะน่าจะคุ้มสุดนะครับ ทั้งค่ากงค่าแก๊ส ตอนนี้ก็ถูกนะครับ ก็เป็นเหรียญฝั่งของคนไทยนะครับ ถูกพัฒนาทางนู้นทางอเมริกานะครับ ก็ลองเข้าไปศึกษาเหรียญเพิ่มเติมเอา นะ ตอนนี้ข้อมูลผมมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็แจ้งเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดสนใจก็กลุ่ม โอ เค เอ็กซ์ นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีลิงก์กลุ่มนะครับ ก็คือลิงก์ โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยแหละ เข้าไปคุยกันด้วยกันนะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำลิงก์กลุ่มของเหรียญนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็ชื่อว่า Diamond The Cat Coin นะครับ ถ้าสนใจก็มาพูดด้วยกันนะครับ มาปรึกษาหารือด้วยกันเหรียญนี้ น่าจะได้ไปไกลได้ระดับหนึ่งแหละนะครับ ถ้าสนใจในการลงทุนแบบเหรียญต้นน้ำมาเลยครับ ผมแนะนำผมก็ลงทุนอยู่นะครับ ผมก็ใส่ไปนะครับร้อยดอลสองร้อยดอลอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เอาพอหอมปากหอมคอนะครับ สู้ๆด้วยกันนะครับ ในสถานการณ์ตลาดหมีก่อนที่จะเข้าตลาดจะจริงจริงๆ ถ้าเกิดคุณไม่ซื้อนะนะครับ แม้แต่เหรียญเก็บที่อยู่ในกระดานอื่นๆเนี่ย คุณจะตกรถแล้วนะครับ ก็รีบสู้นะครับ แล้วก็พยายามที่จะ go to the moon ไปด้วยกัน โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ย มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้เราก็ฝากด้วยกันนะครับ เราก็ฝากเหรียญ DMTC เอาไว้ด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ